สะบัดแปรงฮาโลวีน ปีนี้นะคะนะก็จะมาแต่งในธีมความเชื่อแล้วก็ศาสนานะคะลุคแรกที่นะจะปล่อยมาในปีนี้นะคะนั่นก็คือองค์พระแม่กาลีนั่นเองแล้วบอกเลยว่าวันนี้นะคะเราจะมาแต่งไปเล่าไปนะคะแล้วก็เมาส์มอยถึงเคล็ดลับในการมูเตหรือว่าประวัติต่างๆด้วยและรวมถึงความจัดเต็มความอลังการวันนี้สะบัดแปรงคือเต็มที่มากจะทำจะแต่งทั้งทีต้องตุ้มแตกต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะหลายคนเข้าใจว่าแม่กาลีเนี่ยเป็นปางที่น่ากลัวดูเหมือนปีศาจแต่ว่าจริงๆแล้วมีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะแต่หลายๆคนบูชาแม่กาลีนะในเรื่องของการทำให้ศัตรูพินาศอุปสรรคเนี่ยที่มันจะมาขวางเราให้มันแพ้ไปเพราะว่าองค์แม่กาลีคือแรงสุดเรามาเริ่มแต่งกันไปเมาท์มอยกันไปดีกว่าว่าแม่กาลีเนี่ยจริงๆแล้วมาจากไหนอย่างไรแล้วน่ากลัวขนาดไหนไปแล้วนะก็เลยก็แชร์หน่อยเริ่ม
ค่ะ อ๋อ
เพื่อคนดูเพื่อยอดวิวเพื่อความปังตามตำนานความเชื่อแบบพราหมณ์ฮินดูนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์แม่กาลีเป็นหนึ่งในปางขององค์พระแม่อุมานั่นเองค่ะซึ่งเป็นองค์เทวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพราหมณ์ฮินดูเพราะว่าเป็นภรรยาของพระศิวะซึ่งพระศิวะเนี่ยก็เป็นเทพฝ่ายชายที่ใหญ่ที่สุดพระแม่อุมาก็เป็นองค์มหาเทวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพราหมณ์ฮินดูหลายคนจะงงอ้าวแล้วพระแม่อุมาเนี่ยกับพระแม่กาลีเป็นอะไรกันต้องบอกว่าเป็นองค์เดียวกันเพียงแต่ว่าแยกเป็นปางๆไปแต่เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติระดับโลกเนี่ยจะกลายเป็นองค์แม่กาลี
ค่ะ พระแม่กาลี
ในตำนานที่เขาเล่าๆกันมาเนาะมีออกมาหลายครั้งอยู่เหมือนกันอย่างตอนหลักๆที่หลายคนจะรู้จักเนี่ยคือตอนที่มีอสูรตนหนึ่งชื่อว่าชื่อว่ามาทุอสูรเนี่ยบุกโลกคืออสูรมาทุเนี่ยนะคะเขาได้รับพรจากพระอิศวรหรือพระศิวะนั่นแหละให้เป็นอมตะไปเลยแล้วทีเนี้ยพอได้รับพรนั้นนะก็อาละวาดเลยค่ะไม่ใช่ว่าฆ่านางไม่ได้นะฆ่าได้แต่ว่านางไม่ตายเข้าใจปะทุกครั้งที่ตัดหัวนางปุ๊บเลือดนางโดนพื้นปั๊บเกิดใหม่เทพก็ตัดอีกลงพื้นปั๊บเกิดใหม่อีกตัดอีกเกิดใหม่ตัดไปเกิดไปตัดไปเกิดใหม่จนแบบว่าเทพก็เริ่มสู้กันไม่ไหวแล้วทำยังไงดีโลกมันจะพังไงนึกออกปะแม่อุมาก็เลยกลายร่างนะคะหรือว่าจำแลงเป็นหนึ่งปางนั่นก็คือปางแม่กาลี
ค่ะ องค์แม่
ซึ่งแม่กาลีจะมีลักษณะดังนี้น้องวิ
พระแม่กาลีเนี่ยต้องบอกว่าตามตำนานนะคะเป็นรูปสตรีที่มีผิวพรรณดำสนิทมีพระวรกายเนี่ยใหญ่มากผมเนี่ยสยายยาวนะคะ
สยายยาวแต่ว่าไม่หวี
ไม่หวี มีหัวอสูรเนี่ยห้อยอยู่ที่คอเป็นสังวาลนะคะประดับแขนของอสูรเนี่ยก็คือห้อยรอบตัวเลย
นี่ไง พลังแรงมาก แรงจนลืมสติไปเลยนึกออกปะแม่กาลีก็คือเดินไปเลยค่ะ
ใช่
ทั้งสิบกรของพระองค์เนี่ยจะถืออาวุธหมดเลย ก็เดินไปจากการฟันอสูรเลือดถ้าตกลงพื้นใช่ปะจะกลายใหม่ พระนางก็เลยจับอสูรน่ะสูบเลือด หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพตามอินเทอร์เน็ตที่เป็นร่างแม่กาลีปุ๊บแล้วเลือดอ่ะจะเลอะเต็มปากเต็มตัวเลยนึกออกปะนั่นไม่ใช่เลือดคนนะ
เต็มปากเลย
คือเลือดอสูรมันคุนั่นแหละที่ฆ่าไม่ตายอ่ะแม่ก็เลยดื่มเลือดนางอ่ะจนหมดตัว
ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องเกิดใหม่ แต่ความพีคยังไม่จบแค่นั้นค่ะ พออสูรตายแล้ว องค์แม่กาลียังไม่ได้สติ แล้วก็ย่ำโลกทั้งสามโลกไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่นางก้าวเดินเนี่ยทั้งสามโลกคือกระเทือน คือไม่มีใครหยุดได้แล้วอ่ะ คนเดียวที่จะหยุดได้คือพระศิวะ แต่ไม่ใช่ว่าพระศิวะจะใช้พลังมาไปสู้กับเมียนะ พระศิวะทำไงรู้ไหมเอาร่างตัวเองอะไปนอนรอเลย เดินมาปัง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 พอเหยียบโดนร่างพระศิวะปุ๊บกระอักเลยค่ะ เท่านั้นแหละแม่กาลีได้สติ เพราะว่ารู้ตัวว่าเหยียบสามีตัวเอง ก็เลยคืนสติกลับมา ร่างแม่กาลีก็เลยกลับไปนะคะ กลายเป็นพระแม่อุมานั่นเอง แต่อันนี้เล่าตามความเชื่อนะ ความเชื่อก็แปลว่าพิสูจน์ไม่ได้อะเนาะ หลายๆคนที่บูชาทางพราหมณ์ฮินดู เพราะว่าจะแตกต่างจากตรงพุทธตรงที่พราหมณ์ฮินดูเนี่ยองค์เทพที่เราไปขอเนี่ยเขายังไม่ได้ละทิ้งความโลภรักโกรธหลงเคยได้ยินบ้างเขาบอกว่าถ้าขอพรกับพระกับเจ้าเนี่ยจะไม่ค่อยได้ผล ขอให้รวยขอให้ถูกหวย ขอให้ผู้ชายรักชายหลงเพราะว่าทางศาสนาพุทธเนี่ยเน้นเรื่องของความปลงละซึ่งแล้ว แต่ถ้าว่าไปขอกับพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะได้ผลเขาไม่ได้ละซึ่งแล้วไงองค์เทพที่เราบูชาแต่ละองค์เนี่ยยังมีความรักโลภโกรธหลงความอยากรวยความอยากมีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เชื่อไหมว่าคิดหนักมากเลยนะ ที่สะบัดแปรงฮาโลวีนปีนี้จะแต่งธีมความเชื่อ คนใกล้ตัวบางคนว่าแต่งเลยไม่มีคนซีเรียสหรอก เพราะว่าแบบยุคนี้อะไรก็ได้ แต่บางคนก็มองว่าแบบเฮ้ยมันดูลบหลู่หรือเปล่าทีนี้คำถามในหัวนะคืออะไรรู้ปะลบหลู่นี่ลบหลู่ใครองค์แม่กาลีหรอหรือว่ามันคือการลบหลู่คนที่ศรัทธาองค์แม่กาลีเนาะปะนะอยากรู้ว่าแล้วใครแต่งได้บ้างถ้าแต่งได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายนะรู้สึกว่าน่าแต่งดีกว่า เพราะว่าน่ารู้ว่าเจตนานั้นไม่ได้ทำมาให้มันแบบดูแย่กว่าเดิมดูตลกโปกฮาเนาะปะแล้วเราแต่งเราก็เต็มที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เดี๋ยวนะจะแต่งจากธีมความเชื่อและศาสนาเนาะอันนี้เราก็เป็นพราหมณ์ฮินดูไปแล้วแล้วนะก็กะว่าจะแต่งสักสี่ลุคลองบอกเขามาหน่อยอีกสี่ลุคเนี่ยเป็นความเชื่อหรือศาสนาไหนดีเอางี้นะเนี่ยแต่งเป็นแม่กาลีได้แล้วอยากรู้ว่าแต่งเป็นพระได้ไหมถ้าหลายคนบอกว่าแต่งเป็นพระไม่ได้แล้วทำไมหนังหลายๆเรื่องที่แบบคนธรรมดาเออ
ค่ะ ศาสนาอะไรดี เนี่ย ตกพี่เทน
ทาดาและนี่ก็คือสะบัดแปรงฮาโลวีนนะคะลุคแรกเนาะกับความเชื่อพราหมณ์ฮินดูในการแต่งเป็นพระแม่กาลีนั่นเองนะคะนั่นก็จัดเต็มแบบทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องหัวชุด prop ต่างๆและรวมถึง makeup นะคะแล้วก็การเล่าเรื่องหวังว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้วว่าทำไมแม่กาลีถึงดูน่ากลัวถึงดูดุขนาดนั้นก็เพื่อที่จะมาปราบอสูรปราบเหล่าร้ายนั่นเองนะคะและในลุคต่อไปนะคะสำหรับสะบัดแปรงฮาโลวีนเนี่ยอยากให้นัทแต่งจากความเชื่อไหนศาสนาอะไรลองคอมเมนต์เม้าท์มอยกันเข้ามานะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปแล้วแลบลิ้นก่อน หันหลังวิ่งไปนู่นเลย